แต่อาจารย์สอนดีมากเลยนะคะ
ได้ใช้เยอะมากๆเลยเนาะ
คือแนะนำให้มาเรียนที่นี่คุ้มค่านะคะโอนตังเลยค่ะ
คุ้ม
ตอนนี้เท่านั้นคิวใกล้เต็มแล้วทุกคนอย่าพลาด กดจองเลยค่ะทุกคน ชื่อพลอยนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ
ชื่อกักค่ะมาจากปราจีนบุรีค่ะ
เพื่อนแนะนำค่ะ ใช่ก็มีเพื่อนชวนมาเรียนบอกว่าที่นี่ดีสอนเข้าใจ
มาด้วยกันค่ะ
มาด้วยกันโดนหลอกกันมา เคยเรียนที่อื่นมาแล้วค่ะ แต่ว่าที่นั่นเขาก็จะสอนเป็นแค่เลคเชอร์อย่างเดียว แล้วก็เป็นคอร์สที่ค่อนข้างสั้นๆ ทีเนี้ยเนื้อหาเขาก็จะไม่ได้มีการลงละเอียดลงลึกเท่าไหร่ เราก็จะไม่ได้รู้แบบเรื่องหลักการและเหตุผลที่มาที่ไปในการแบบว่าที่เราจะทำเท่าไหร่ค่ะ ที่เลือกที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคอร์สที่ยาว แล้วก็ได้ทำเคสด้วย เลยคิดว่าน่าจะเห็นภาพอะไรชัดเจนมากขึ้น
เป็นเพื่อนแนะนำค่ะเพื่อนเคยเรียนที่นี่ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆก็เคยเรียนที่อื่นมาก่อนเหมือนกันค่ะแบบได้ไปทำเคสแล้วแบบรู้สึกไม่มั่นใจตอนทำมีปัญหาก็เหมือนไม่ได้ไม่รู้ไม่ทราบว่าจะแก้ยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าที่เรียนมาที่เก่าจะเป็น pattern หนึ่งสองสามสี่แต่ที่นี่จะเป็นการแบบเอาความรู้ที่ได้แบบเป็นพื้นฐานมาปรับใช้ไม่ได้มี pattern ให้ทำอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกต้องบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างต้องใช้ความพยายามในการเข้าใจอยู่ เพราะว่าอาจารย์เขาก็จะปูพื้นฐานอะไรมาตั้งแต่แรกเลย ทีเนี้ยก็จะรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกเข้าใจและเห็นภาพมากขึ้นตอนเรียนไปประมาณหนึ่งกลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็รู้สึกดีที่ได้มาเรียน เพราะว่าเหมือนได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานมากๆ แล้วก็เหมือนทุกๆอย่างมันก็จะมองเห็นความเป็นเหตุและผลในทุกๆการที่เราทำหรือรักษาคนไข้ค่ะ
คล้ายๆกัน
จริงๆตอนแรกตอนแรกที่สมัครมารู้สึกว่านาน แต่พอมาเรียนเราก็รู้สึกว่าไม่ได้นานเนาะ
ใช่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 
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันผ่านไปไวมากเลย แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆอยากทำเคสนานกว่านี้อีกด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ <laughs> เนาะ
เพราะว่าเหมือนพอเราได้เริ่มต้นทำเคสที่นี่แล้วค่ะ แล้วเราก็เหมือนได้เห็น progress ของคนไข้ในในทุกๆ mechanic ที่เราใส่เข้าไป แล้วก็อยากเห็นผลลัพธ์ตอนท้ายที่สุดด้วย
คิดว่าจริงๆเลคเชอร์โอเคแล้วแหละแต่ว่าคลินิกบางทีเราก็ยังอยากมา
อยากทำต่อ
มาทำต่อใช่ค่ะ
ถามว่าอันไหนง่ายอาจจะง่ายกว่า
<laughs>
แต่จริงๆที่รู้สึกว่าเข้าใจอาจจะยาก แล้วก็รู้สึกว่าเออพอมันเข้าใจแล้วมันทำให้การทำงานเราเห็นภาพมากขึ้นก็คือน่าจะเป็นเรื่อง biomechanic ค่ะแต่อาจารย์สอนดีมากเลยนะคะเอ้ยบวกคะแนนด้วยอาจารย์
อาจจะแบบอาจจะเป็นเรื่อง growth ค่ะที่รู้สึกว่าเออตอนแรกเราไม่ได้แบบเห็นความสำคัญนะคะแต่ใช่แต่พอมาเรียนที่แล้วก็แบบเหมือนแบบเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เข้าใจ
มันไกลตัว
ใช่มากขึ้นค่ะ
พอมาเรียนแล้วค่ะรู้สึกว่าเวลาเราไปวางแผนเคสมันก็จะไม่ได้วางแผนเป็น pattern อะไรเท่าไหร่เหมือนเราจะได้เห็นแบบว่าเห็นคนไข้ในมุมมองที่มากกว่าเดิมเยอะแล้วทำให้รู้สึกว่าการวางแผนการรักษามันจะไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือน cookbook ที่เราเจอแบบนี้เราทำแบบนี้เหมือนคนไข้แต่ละคนเขามีความหลากหลายมากกว่านั้น จะไม่ได้มองแค่ฟันเราจะดูทั้งแบบ skeletal ของคนไข้ด้วยดูทั้งกล้ามเนื้อการวางลงวางลิ้นซึ่งปกติจะไม่เคยดูเลยแต่พอมาดูปั๊บกลับไปดูก็แบบว่าเออมันมีเยอะนะที่คนไข้มีปัญหาเรื่องแบบโอเอ็ม
เป็นครึ่งครึ่งด้วยซ้ำได้ใช้เยอะมากค่ะได้ใช้เยอะมากๆเลยเนาะ
ดีหรืออะไรอย่างนี้ใช่
แล้วก็หลายๆอย่างที่แบบเราไม่เคยเห็นว่าเป็นปัญหาอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วพอมาเรียนแล้วกลับไปดูโอ้เป็นมีหลายอย่างที่เราไดแอกพลาดไปอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ได้มองเห็นว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องแก้หรือว่าไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาด้วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแนะนำก็คือแนะนำให้มาเรียนที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่าเรียนคอร์สเดียวเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานในการรักษาคนไข้ได้ค่อนข้างจบเลยไม่ต้องไปเรียนคอร์สอะไรที่ไหนอีก
แนะนำค่ะจริงๆมีคนถามเข้ามาเหมือนกันนะคะว่าแบบน่ามาไหมก็ตอบเลยค่ะว่าก็น่ามาแต่ก็ต้องเตรียมใจเพราะที่นี่ค่อนข้างแบบว่าต้องใช้ความพยายามและความใส่ใจ สูงค่ะใช่ค่ะ
โอนตังเลยค่ะตอนนี้เท่านั้นคิวใกล้เต็มแล้วทุกคนอย่าพลาด <laughs> แต่จริงๆมันก็คุ้มคุ้มค่านะคะจริงๆพอเรามาเรียนเราก็รู้สึกว่าไม่รู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่มาเรียนรู้สึกว่าคิดถูกที่ลงทุนกับความรู้ประมาณนี้
คุ้ม อือหือ
กดจองเลยค่ะทุกคน